พี่น้อง ดอกไม้สาวจิ๋ว สวนดอกไม้ กับสบายดีเด้อค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมเด้อทุกคน ยามแลงๆ มื้อนี้ทุกคนค่ะ สาวจิ๋ว <coughs> สิเฮ็ดต้มมันแซงทุกคนมื้อนี้เนาะ แต่ว่ายังบ่ทันค่ำปานใด สาวจิ๋วมาขออนามัยหญ้าซะก่อน อนามัยหญ้าเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปต้มมันแซงทุกคน บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ ทุกคน นี่ บรรยากาศสวยงามมากเลยทุกคน นี่คือบ้านของสาวจิ๋วนั่นเอง เดี๋ยวจะขึ้นไปต้มอันมันแซงทุกคนเด้อ แต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศ <coughs> มาถ่ายบรรยากาศอันริมคฤหาสน์ให้เบิ่งซะก่อนทุกคนนี่ ยามแลงๆ พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือคฤหาสน์ของสาวจิ๋วเด้อทุกคนนี่ นี่คือคฤหาสน์ของสาวจิ๋ว โอ้ย ขี้สักกะแล นี่ ไปทุกคน เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเฮ็ดกินนำกันเลยเด้อทุกคน เดี๋ยวสาวจิ๋วสิขึ้นไปต้มมันแซงเด้อทุกคน มื้อนี้เดี๋ยวไปกินต้มมันแซงนำกันเด้อค่ะ นี่คือบ้านของสาวจิ๋วนี่ เถียงนาน้อยพี่น้อง มันงามๆ สาวจิ๋วสิมาปลูกอันดอกไม้เด้อทุกคน นี่ย่อยๆ เห็นบ่นี่ นี่ มาปลูก สวยไหม ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปต้มหวานมันแซงนำกันเด้อมื้อนี้ทุกคนค่ะ นี่ จะต้มจะบ่ได้เอาใบเตยไปใส่บ่ แซ่บว่าซั่นบ่ เออ แล้วก็ซื้อ แล้วซื้อเช้านี่ งั้นเมเทิร์นเหรอ ว่างๆ ส่วนนั้นพ่ออีเมไปขุดอีกเนาะเม ขุดมันเนาะเมเนาะ ม่วนๆ เฮ้ย
ม่วนแล้วเพิ่นเจอของ
ของแนวเจอบ่อนเดียว
ทางหลังบ่จิ๋วหรือทางหน้านี่
ลุงเล่
ทางหลังกับทางหลัง
ลุงเล่ขุดนั่น อันจนสิก้นกกอะนะ <laughs> ขุดอ้อมมัน ขุดอ้อมกกอุ้มน้ำคลอง
ยังบ่ได้บ่
บ่แล้ว เราก็เอาในหม่องเดียว เอาคนละหม่องก็ยังวะ ขุดคนละหม่อง
เราว่าขุด เราว่าเยื่องเขียดระวังเด้อ เราว่าเหยียบบักถั่วดินเด้อ เรา
โอ้ย ไผสิบ่จัก ใหญ่พอแฮง
เราย่านเหยียบบักถั่วดินแล้ว
โอ้ย
ทางหลัง กระดุมทางหลังบ่เกี่ยว
โอ้ย เบิ่งให้เล่าในตุก
เจ้าชกออกใหม่ ชกออกใหม่ ชกออกใหม่ ให้แล้วมันบ่หาย อีนี่คะแนนเพชรพิษมันหายเด้ นี่ เออ นี่เพียงทางหน้านี่นะ เห็นบ่เสื้อสีแดงน่ะ ทางหน้า เออ ทางข้าง ทางหน้า
ทางข้าง
เออ นั่นแหละ ตุ๊กตา ชกไปโลด ตุ๊กตามันอยู่ทางหน้า
นึกว่ากระดุมอยู่ทางหน้า
บ่
มึงห้าม
ใช่เลย มันบ่หาย อันนี้หายแล้ว ถ้าไปเฮ็ดผิดนี่บ่หาย
มันค่อยกล้า มันบ่ได้หายได้ตุก แต่ยังน้อยแฮงคัก เขาซื้อสูทมาว่าสิให้มันใส่อัน ว่าสิให้ใส่ปีใหม่เขาดาว เสื่องมาน้อย
อันนี้นะบ่
บ่ สูทสีแดง แต่มันยังน้อยพุ่น ยัดใส่ให้มันนั่น มันก็บ่ได้หาย บ่ได้หายได้ตุก
บ่หายเนาะ
โอ้ย ไก่ก็จะเข้าคอกเลย บ่ทันละอันเพื่อฮอดไก่พี่น้อง สิล้างมันซะก่อน ล้างมันไว้ซะก่อน สิพานมันไว้
ใส่เสื้องามบ่ลูก
นึ่งข้าวสุกก็สิต้มหวาน คนใหม่แล้วผัด เฮานึ่งแล้วผัดบ่กิน
นอนลงมาดิ
กำลังล้างพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่เราก็มา
มันแซงบ่แม่นเฮาสิกินตลอด กินปีละเทื่อสองเทื่อเนาะ บ่แม่นมันสิมี ฮะ
หัวหนึ่งหัวใหญ่น่ะใส่น้ำ ใส่เผือกมันก็หอมปะนี่
เออ คือได้เผือก
เผือกเขาปลูกปะนี่
มีหัวบ่
เออ มีหัวแล้ว หัวบักใหญ่บักใหญ่
ปลูกอีกบ่หา ปลูกต่ออีกบ่
ปลูกต่อแล้ว มันต้องเงินนวดแล้วอะไรวะ
แม่มี่ กินบ่กล้วย จะกินบ่กล้วย กินบ่กล้วยนี่
เจ้าอย่าพามันกินอันนมเด้อ บ่เคยกล้าอันเด้อ
กินบ่กล้วยนี่
เฮ็ดหยังกินแต่นมเด้อ
กินอยู่ เออ เอา นี่เอา
หัวนี่แหละใหญ่กว่าหมู่ มัน
นี่เอา
คือมาจุ้ยนี่ เพราะว่ามันเว้ากันนะ คือจุ้ยนี่แหละ เพราะว่า ยาวสวยๆ อยู่ หัวขวนกัน
หากันหนึ่งเขา
หากันหนึ่งเข้า
เออ เป็นหยัง
เออหว่านห้ำก่อน
ว่านน้ำเอาปลาบ่ถ้า
ก้อยปลาดิ
ปลา
ก้อยแล้วเคยพักก็มี
นั่นแหล้วมันจะมันสิได้นี่ หว่านเบิ่งก่อน เอาน้ำมาโอ้ย โอ้เป็ดยังไม่เอาเข้าจังเนาะ
เกลือโลดเอาไปเกลือเกลืออยู่คอกไก่มันกับเขาคือกัน เกลือโลด
เป็ดก่อน
ไก่มันกับเขาคอกคือกัน เกลืออยู่ในคอกแล้วอย่าเกลือนอกคอก เอาบ่เกลือมันเอาได้แห่งกระเต็ก มันบ่จักไก่บ่จักคอก เป็ดไก่นะ
ยักเขาลูกเขาโค
อลี พี่น้อง มันเหลือมอยากเหลือมล้างมันแล้วก็สิพานเปลือก ล้างให้มันสะอาดก่อนจังพานมันจะบ่มีขี้ดิน
อุ้ยเจ้าคือเห็ดในนั้น
เฮ็ดได้ซะ
มันแห้งเละเละเละเด้อ
แม่นซะบ่
เอ้ยเจ้าอย่าไปให้มันถึกน้ำ อย่าให้มันถึกน้ำพานซะก่อนเจ้าก็ไปล้างมันก็ตัวเอาตัวด้วยเจ้าสิพานได้บัดนี้ เจ้าต้องอย่าให้มันถึกน้ำพานก่อนอย่าให้มันโดนน้ำ โอ้ยจะเป็นกระเละสิกันละบาด เพื่อมันสิออกเป็นบ่บาด เปื่อย พานโลดนั่งพานขี้ดินกระยามันพานอยู่หันพานจนมาแล้วแหละให้มันโดนน้ำมันบ่เละบ่
บ่ ล้างแล้วพอแห้ง บ่
เดี๋ยวว่าให้มันอย่าให้มันโดนน้ำ
หมดแล้วเขามันหัวใหญ่
หัวใหญ่กันมันสิยากบัดนี้เขาว่าบ่ให้มันโดนน้ำมันโดนน้ำมันสิอันนั้น แล้วเจ้าก็พานอีกเจ้าบัดนี้ ล้างอีกว่ะ
ทานลายเถื่อเนาะ
เบิ่งใส่กาบ่ลูกบ่ เอามาพี่ลูกมาพี่ใส่กาเบิ่งโทรศัพท์ลูก ใส่กาเบิ่งโทรศัพท์บ่เอาพี่ลูกมาพี่
ไม่กินข้าวแรงก็ยังมี
โอ้ย กินกับไปจ้างแหละไปซื้ออันหมูยอทอดสองอัน20 บาท กินกับอันนั้นแล้วลังมือก็กินกับมาม่าจิ้ว ซื้อมาม่ามา20 บาทแล้วมาต้มกินกับข้าวพ่อ พ่อกินยังกับบ่อน <laughs> ยังก็ง่าย ฮะ
ทานออกโลด
ทานออกโลด
ล้างพอแห้งก็ยามัน
ทานแล้วยังไปล้าง มันเป็นหัวเหนียวเนอะ มันเหนียวเลยมัน
ถึงน้ำแห้งเหนียวมันอันนี้เนาะ
เฮ้ยเหนียวคือสิตายมัน
คันมือพร้อม
เห็นบ่ตัวเองบาปล้างก่อนไปพานนะบ่อย
คันมือพร้อมเนาะ
คันมือพร้อม
มันอันนี้คันเด้อ
คันไหนมันเหนียวหนึบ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 มันเหนียวเขา
เหนียวหนึบหนับอ้ายคันมือสู
เหนียวคือตังมีนี่จังบ่เขาเฮ็ดแป้งได้เนาะ
มันแซ่ เจ้าคุดมาขายเฮาผัดคุดมากิน ຄັນນະທຸກຄົນ ມັນອັນນີ້ຄ່ະ. ຄັນມື ຄັນມື. ເບິ່ງແດ່ ມັນເປັນໜຽວໆນະທຸກຄົນ ໜຽວໆ ແລ້ວກໍເປັນຄັນມື. ມັນອັນນີ້ພັດເປັນແນວນີ້ເນາະ ຄັນໆ ເຮີ້ຍ. ຄັນ. ເຂົາເຈົ້າໄປຂຸດກົ້ນມາຂາຍເນາະ ແຕ່ວ່າສາວຈິວຫັ້ນເອົາມາກິນ ພໍໄດ້ກິນເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄປຫາ ເຂົາເຈົ້າຂາຍເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ເຂົາເຈົ້າໄປກົ້ນເປັນກະສອບ ໄປເອົາເປັນກະສອບ. ຖ້າແມ່ນໝວດນະ ພໍ່ນະເບິດມັນນະ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າເກັ່ງ. ເຮົາພັດເອົາມາດ້າມພໍໄດ້ກິນ ໝູ່ພັດຂາຍນະທຸກຄົນເອີຍ. ຄັນມື ຄັນມື ຊິຕົ້ມຫວານ ໜຶ້ງເຂົ້າສຸກແລ້ວກະຊິເຮັດກິນໃຫ້ນ້ອງໄທກ້າຊະກ່ອນ ປ້ອນເຂົ້ານ້ອງໄທກ້າ ກະຊິຕົ້ມອັນນີ້ໄວ້ກ່ອນ. ຫົວໃຫຍ່ ຫົວໃຫຍ່ ຫົວໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ກອບໆ. ຄັນມື.
คันมือนะทุกคน น้ำเกลืออีกน้ำหนึ่งเนาะ เพราะว่าแบบว่าย่านมันคันหั้นนะ เวลาเฮากินนะทุกคน ก็เลยล้างน้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำเกลืออีกรอบหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าย่านมันคันเวลาเฮากินหั้นนะ มันเหนียวๆ นะทุกคน มันอันนี้
ข้านจับใส่ถุงให้
แต่ว่าข่อยสิต้มหวานซะก่อน มันเดือดเลยสิเอามันลงนี่
ว่าแต่ถ้าโว้มื้อนี่
นี่พี่น้อง เอามันใส่
เฮา บ้านด่านแล้วก็ไปบ้านดง
ของแนวมันอันนี้มันก็แนวนี้แหละ คันเอาพานทับชูนมันน่ะเหนียว
ขายดีก็ 2,000 บาท 2,000 กัน มันกำไรมันบ่กะนั้นเดี๋ยวนี้นะ ขาย 2,000 ยังได้เงินไป 500 นี่
เครื่องมันกันกับเพลงเลยเนาะ
แต่กี้โอ้
ปิดฝาไว้ซะก่อนพี่น้อง รอให้มันเดือด ให้มันอันนั้นจักหน่อย จะเอาน้ำตาลลง บ่ทันเอาน้ำตาลลง เอามันลงซะก่อน ทันเอาน้ำตาลลง น้ำตาลกะทิลงนำหลัง ต้มมันซะก่อน ใส่น้ำตาลพี่น้อง เอาน้ำตาลลง
โอ้ หยัง น้ำหยัง น้ำหยัง โอ้ น่าจะกินนี้ โอ้ กินฮอทดอกบ่ อันนี้ อ้าว อ้าว
เอาไม้ออกนะ อย่าเอาไม้ อย่าเอาไม้ให้มันนะ
เดี๋ยวก่อน ก็กินได้จ้ะ เดี๋ยว
นี่ทุกคน หน้าตา น่ากินไหมคะ แต่ยังบ่ได้ใส่กะทิเด้อทุกคน ใส่น้ำตาลลงไปแล้วทุกคนจ้า ยังเหลือแต่กะทิเนาะ เดี๋ยวสาวจิ๋วสิซีมเบิ่งว่ามันหวานหรือบ่นะทุกคน ถ้าบ่หวานเฮาก็จะใส่น้ำตาลอีก เฮาจะบ่เฮ็ดหวานปานใด ยังบ่ทันเฮ็ดกับข้าว สาวจิ๋วว่าสิอันนั้น แกงหมูใส่หมากบวบ เคี่ยวน้ำตาล ให้น้ำตาลแตกก่อน น้ำตาลบ่ทันแตกทุกคน แต่ว่าอันกะทิบ่ทันใส่
เราบ่ได้กินนะ
ฮะ เฮ็ด ต้มแล้วก็เฮ็ด ก็สิเฮ็ดหมู แกงหมู ต้มให้แล้วแล้ว สิแกงหมู แกงเนื้อหมู แกงอ่อม แต่ว่าผักอีตู่เฮาก็ตายเบิดแล้ว พอละ <coughs> บ่เฮ็ดหวานปานใดพี่น้อง เพราะว่าสาวจิ๋วบ่มักหวาน หวานหลายมันจะแหดคอ บ่แซ่บ มันเปื่อยแล้วบ่พี่น้อง เบิ่งก่อน หยิบเบิ่งก่อน เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วทุกคน แล้วจิ๋วก็สิปรุงแล้ว สิเฮ็ดกินแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ ແລ້ວກໍຊິປົງແລ້ວທຸກຄົນ ປົງ ສາວຈິ້ວຊິເອົາກະທິໃສ່ໂຮຍໜ້າ ແລ້ວກໍຊິເຮັດກິນ ເພາະວ່າມັນອັນນັ້ນແຫຼະ ມັນຊິຄ່ຳ ມັນຊິກາຍຍາມກິນເຂົ້າແລ້ວ. ແຊບພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນ ນີ້ ໜຽວ ນຸ້ມ ລະມຸນໃນປາກ. ສາວຈິ້ວບໍ່ເຮັດຫວານແຮງ ເພາະວ່າເປັນຄົນບໍ່ກິນຫວານ. ອະລ່ອຍ. ມາທຸກຄົນ ກິນນຳກັນ. ອະລ່ອຍ ຂຸດເອງ ກິນເອງ ຂຸດເອງ ທຳເອງ ກິນເອງພີ່ນ້ອງ. ແຊບ.
โอเคพี่น้อง สาวจิ๋วขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ เพราะว่า <coughs> เราสิต้มมันก่อนจะเฮ็ดกับข้าวเนาะ ตรงนี้มันก็เดิกแล้วนะทุกคน โอเคละ สำหรับการเฮ็ดหวานมันแซงกะผ่าน พี่น้อง ก็แซ่บ ขุดเองเฮ็ดเองกินเอง พี่น้อง มีโอกาสนะ สาวจิ๋วสิไปขุดมาเฮ็ดอีกเด้อค่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวจิ๋วก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า